ค่ะพี่น้องวันนี้พบพ่อกับช่องยายสิทแปดหลอดค่ะ
ค่ะ และก็สาวคำพ้อยค่ะ
วันนี้จะคือสวยแต่สาวคำพ้อย
โอ้กระสือยายสิแปดหลอดเนาะ
<laughs> เจ้าสมาคือผู้อ่านประกาศข่าวช่อง 18แท้
นั่น <laughs> นั่นที่เราก็ว่าคือกัน
ค่ะพี่น้อง
อ่ะเข้าประเด็นเลยยายอืม
ค่ะมื้อนี้ หลังจากที่มือว่านเนาะสาวคำพ้อย
ค่ะ
หลายคนก็สิได้เบิ่งน้องบาสปัทมนันท์ที่เพิ่นได้ออกมาชี้แจงไลฟ์สด
อืม แมน
ชี้แจงค่ะประเด็นหลักๆที่ว่าเป็นหยังเพิ่นจังลงจากวงคำผุนรวมมิตร
ค่ะ
ค่ะหลายคนก็บางคนก็สงสัยเด้สาวคำพ้อยขนาดเพิ่นเป็นผู้ออกมาชี้แจงเอง
อืม
หลากหลายคนก็ยังไม่ขอสงสัยว่า ผิดกันบ่
อืม
ถามหอดบาทน้องบาทจังสี่เลยก็มีเด้
บ่ยายเสียงส่วนมากเขาสิว่าผิดกันสันติคือได้ออก
เป็นหยังจังลงกับท่านหันลงบ่ลงผู้เดียวเด้ลงหอด
อืมแมน
แฟนเพิ่น
อืม
ค่ะ ลงหอดแฟนสิไปใน รูปแบบใด
ค่ะ
ค่ะหรือว่าเป็นอีหยัง บัดที่น้องบาทเพิ่นก็ได้ออกมาแถลง
ค่ะ
ชี้แจง ทุกคำถามทุกประเด็นที่พี่น้องอยากได้ยินได้ฟังนะคะพี่น้อง
อืม
หลักๆผิดกันบ่นี่ล่ะคำแรกซะก่อน
บ
บ่ได้ผิดกัน่ค่ะพี่น้อง
เพิ่นไม่มีทางผิดอยู่แล้วเพราะว่าเพิ่นกะ
บ่ผิดกัน
เป็นคล้ายๆหัวหน้าบ่หัวหน้าของลูกน้อง
สาวคำพ้อยขอสิท้าวความให้ฟังเนาะสำหรับคำผุนรวมมิตร
อ่ะอ่ะ ค่ะ
เพิ่นเป็นหมอลำมาแตะโดนมันรุ่นยายสิทธิ์นี่ฮู้ดี
อืม
สมัยก่อนพอสาวบาสปัทวนันนี่กับ พอลุงเพิ่นนี่ที่เป็นหัวหน้าอยู่ตอนนี้นะกับแม่ป้าเพิ่นเป็นธุรกิจครอบครัวให้ว่าจังซั่นซะ
อ๋อพ่อลุง ค่ะ อืม
เป็นธุรกิจครอบครัวละบัดนี้ที่นี่น้องบาสนั่น สาเหตุที่เพิ่นได้ลงตอนนี้นะลักเฮาก็เว้าแบบรวบรัดเนาะมันจังสิทันเวลาของเฮา
ค่ะ
เป็นหยังเพิ่นจังลงหลักๆหลักก็คือหนึ่งล่ะ สุขภาพ
อืม
น้องบาสเพิ่นเป็นโรคภูมิแพ้พี่น้อง ไส้นัดนั่นไหมคะไส้นัดภูมิแพ้ก็เรื่องสุขภาพแล้วก็อยากลงมาแบบฟิตสุขภาพให้เจ้าของดีขึ้นค่ะบ่ได้ผิดกันเด้อค่ะประเด็นที่สอง อยากได้น้องอยากมีลูกนั่นล่ะสาวคำพ้อย
แมนอยากมีลูก ค่ะ
คุณ น้องบาสก็อยากมีลูกแล้วแฟนเพิ่นก็อยากพร้อมแล้วนะมีนางซ้ำพอลุงเพิ่นนั่นผู้เป็นหัวหน้าคณะเย็นนี่ก็อยากได้หลาน
อืม อืมอยากอุ้มหลานนำ
อยากอุ้มหลานแล้วค่ะเพิ่นก็เลยต้องแบบว่า ลงมาคือการเป็นหมอลำมันบ่ได้ง่ายเด้สาวคำพ้อย
อืม
คิวงานร้อยกว่างานหมดปีนี่บ่เคยพักบ่เคยล่าเด้น้องบาสปัทวนันท์ถือว่าเป็นศิลปินที่แบบ สุดยอดเด้ดูแลเพิ่นเขาก็ว่าเพิ่นเป็นหัวหน้าอีกผู้นึงเนาะ
อืม แมนค่ะ
ดูแลงานคือบ่มีเวลาส่วนตัวล่ะค่ะพี่น้องเวลาอยู่กับครอบครัวกันหน่อยจังซี่ล่ะสาวพ้อยแล้วก็เวลาที่แบบ
อืม
สิเฮ็ดให้สุขภาพเจ้าของหรือฟื้นฟูสำหรับการมีน้องก็ยากแหมสาวพลอย
อืม เห็นเพิ่นว่าอันโอ๊ยอันซีคีกับพี่น้องคะอย่าว่าจังซั่นจั่งซี้เด้อซีคีก็ฮอดบ่มีเวลาสิเข้าห้องน้ำสิไปเฮ็ดธุระส่วนตัวก็บ่ค่อยมี
ค่ะ แม่น ปานนั้นอีหลีเด้ค่ะพี่น้องบาดที่นี่การที่ว่าน้อง
อืม
ได้ลงการลงครั้งนี้นะก็เป็นการบอกกล่าวหรือรู้กันหมดนั่นแหละค่ะตามคลิปเลยค่ะมีคลิปค่ะพี่น้องเห็นหลากหลายค่ะน้องก็ได้บอกได้กล่าวล่วงหน้าไว้ตั้งโดนว่าปิดฤดูกาลนี้น้องก็สิขอลงจากวงคำผุนรวมมิตรแล้วก็สิมาแบบ
อืม
ฟักฟื้นเขาเอิ้นฟักฟื้นร่างกาย
พักฟื้นค่ะ
พักฟื้นร่างกายเพื่อซีสีนี่แหละค่ะเตรียมตัวมีน้องค่ะสาวพลอยแล้วไปที่นี่
อืม
แต่ว่าบ่แม่นว่าสีห่างหายออกจากวงการหมอลำไปเลยเด้สาวพลอย
บ่เพิ่นก็เพิ่นว่าอั่นยังร้องยังรำคือเก่าอยู่
ค่ะ
ไผจ้างก็ไป
ไปแต่ว่าการที่แบบเป็นศิลปินเดียวหรือว่าไปตามผับตามโรงเหล้าโรงหยังต่างๆจังซี่พี่น้อง
อืม แต่ว่าออกมา ค่ะ อืม
มันใช้เวลาแค่2 ชั่วโมงจังซี่ค่ะพี่น้องคือมันมีเวลาพักผ่อนได้แบบที่นี่สาวพลอย
แม่นเพราะว่าถ้าเป็นวงหมอลำใหญ่เนาะมันก็สอดแจ้งแหน
เมื่อคืนสอด่แจ้งบ่ได้พักได้ผ่อนเลยค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะประเด็นหลักๆที่ว่าเอ้าคันสิไปรับงานข้างนอกอยู่ในว่าสิบอกเศร้าล่ำคือไปรับงานข้างนอกนี่แหละค่ะมันเป็นแบบนี้คือช่วงนี้ก็พ่อ
อืม
เรามีงานอยู่แล้วน้องบาสจังไดเราก็มีงานเขาอยู่แล้วแต่ว่ามันเป็นงานที่แบบมีเวลาพักผ่อนขึ้นสาวพลอย
อืม ค่ะ
ค่ะมีเวลาพักผ่อนขึ้นเราก็สิได้เตรียมตัวสำหรับการสิ
มีเบบี
แม่นค่ะพี่น้องเราชี้แจงหลายแนวอยู่มือออกมาชี้แจงตามไลฟ์สดเนาะสาวพลอย
อืม อืม แล้วเพิ่นก็ว่าอายุเพิ่นก็นี่เริ่มหลายแล้วเข้าเลข3แล้วแล้วก็เห็นว่าถ้าสิแบบอายุ30บวก
35ขึ้นไปแล้วนี่
35 ไปก็สิหางานยากเออ
ช่วงนี้ก็พ่อสิมีงานเขามามั่งค่ะ
ค่ะ
ผู้ใดก็ชื่นชอบหรือว่ายังหักในโตน้องบาสปัทวนันท์ก็สามารถเป็นงานบวชงานแต่งงานตามร้านอาหารอหย่างต่างๆก็สามารถ
อืม
ติดต่อ
ยายแต่ข้อยได้ยินว่า
ว่า
ปัทวนันท์แบนด์
เอ้าแห้งดีตัว
อืม แม่น
แห้งดีได้นี่เพราะว่า
เพิ่นสิเฮ็ดเป็นศิลปินเดี่ยวเนาะอืม
เป็น เอ
ปัทวนันท์แบนด์
อ บ่
เป็นตาจ้างอยู่เด้ยาย
ไม่ได้แล้วเนาะ
งานบวชงานหยังก็แก้บนแก้
เนาะ ได้หมด
เออ
รับหมดทุกงานค่ะน้องบาสได้ชี้แจงรับหมดทุกงานค่ะพี่น้องแต่ว่างานมื้อนี้มันก็เลยบ่ได้ใช้เวลาโดนหมดมื้อหมดคืนคือจังหมอลำใหญ่ค่ะพี่น้อง่
เพิ่นว่าเนาะ ค่ะ แม น
อย่างมากก็3 ชั่วโมงในการว่าจ้างเด้ส่วนมาก 2 ชั่วโมง3
อืม
ชั่วโมงแล้วแต่ทางเจ้าภาพค่ะพี่น้อง
ค่ะ
เป็นแบรนด์ก็ดีเด้เนาะเป็นเขาเอิ้นว่าศิลปินอิสระเนาะศิลปินเดียวน่ะแหมค่ะพี่น้อง
แม่น แม่นค่ะคือจั่งอรดีแบนด์ก็คือซอแอเฮาเนาะอืม
ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงที่แบบว่าต้องรับงานได้อีกหลายปีค่ะสำหรับน้องบาสเนาะเพิ่นก็
ค่ะ
ถือว่า อายุหลายไปก็บ่ถือว่าหลายดอกสาวคำพ้อยแต่ว่าเรา มีคำถามหนึ่ง
หืม
ข่อยเพิ่งจำได้ข่อยสิเว้าขึ้นมาเลยเขาบอกว่ามี
จั่งใด
FC ว่าเอ้าเราบ่เสียดายโอกาสติพะนะ
โอ
บ่เสียดาย้โอกาสติที่จังลงสิลงจากคำผุนรวมมิตรเจ้าบ่เสียดายโอกาสติน้องบาสตอบออกมาเต็มปากเต็มคำเลยว่าบ่เสียดาย ความหมายว่าบ่เสียดายเป็นหยังติเราบอกว่า12 13ปีที่เพิ่นอยู่ตรงนั้นน่ะ
อืม
เพิ่นได้รับหน้าที่ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ตรงนั้นแบบภาคภูมิใจแบบว่าเต็มอิ่มกับตรงนั้นแล้ว
อืม
เป็นนางเอกเลยตั้งแต่ปีแรก
ค่ะ
ยันปีสุดท้ายเลยเด้อสาวพลอย
ก็คือจังว่าเกิดมาแล้วก็คืออยู่ในวงการหมอลองหมอลำมาเลยก็
แม่นค่ะ แล้วก็เลยใส่คำว่าบ่เสียดายนี่บ่เสียดายก็คือว่าเราทำตรงนั้นดีที่สุดแล้วแล้วก็อิ่มโตกับตรงนั้นแล้วจังซี่สาวพลอยค่ะแล้วก็มีอีกคำถามนึง
อืม อืม จั่งใด
หาคำผุนรวมมิตรอันจ้างนอกบาทสิไปบ่ปะก็ไปแล้วเนาะแล้วว่า
อืม ไปถ้าเพิ่นจ้างเพิ่นว่า
ไปถ้าเพิ่นจ้างเราก็ว่าจังซี่ค่ะพี่น้อง
แล้วก็สาเหตุอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ออกก็คือ อยากจะให้ ไอ้ยังไงล่ะคนอื่นอัน
ให้ศิลปินรุ่นหลัง
รับ รุ่น
รุ่นน้อง
นี่แหละรุ่นน้องมาได้มาขึ้น
ขึ้นมา
มาแทนเป็นนางเอกเนาะเพราะว่าถ้ายังอยู่อยู่ก็อาจสิบ่มีคนแบบกล้าขึ้นมาเพิ่นว่า
ค่ะนี่แหละ ค่ะเพราะว่า
ก็อยากจะให้คนรุ่นหลังได้มา
ตำแหน่งหน้าที่ที่น้องบาสเพิ่นยืนอยู่จุดของคำผุนรวมมิตรเพิ่นก็ถือกับว่าเป็นหัวหน้าอีกผู้นึงเลยเด้ลูกน้องก็ยังเอิ้นหัวหน้าหัวหน้าอยู่เท่าซุมื้อนี้เด้ยังให้เกียรติในการทำงานอยู่คือเก่าค่ะพี่น้อง
อืม ค่ะ อืม
นี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับสัตว์น้องบาสปัทวนันท์ของเฮานะคะได้ออกมาชี้แจงประเด็นหลักๆว่าเป็นหยังคือลง
อืม
เพราะอีหยังผิดกันตีอีหยังจังซี่ล่ะค่ะเราก็ได้ออกมาชี้แจงคือเคลียร์ทุกประเด็นทุกคำถามที่คน
แม่ ในไลฟ์สดโอ้ยเป็นชั่วโมงกว่าพุ่นเดะ
เป็นชั่วโมงค่ะนี่พวกยายสิทธิ์นี่รัดรวบรัดให้มันเอาแต่ประเด็นหลักๆคือว่าผิดกันตี
ค่ะ
ลงเฮ็ดหยังนี่แหละค่ะ
อ่ะยายเอาเทื่อหนึ่งก่อนอ่ะ
เที่ยนึงบ่ผิดกันตี
ผิดกันตีอ่ะตอบ
บ่ผิดจ้าบ่ได้ผิดกันค่ะลงโดยความแบบได้ขออนุญาตจากคุณลุงหรือคุณป้าแล้วพร้อมที่จะลงค่ะ
อืม อืม อ่ะเทื่อสองคนสิถามเจ้าเด้อ
ผิด
เป็นหยังคือลง
กะสาเหตุที่ลงกะเพื่อสิให้มีเวลาเพื่อสิเจ้าของนี่สิได้มีเวลาพักผ่อนหลายขึ้นเพื่อว่าสิได้เตรียมตัวสำหรับการมีน้อง
อืม
ค่ะแล้วก็สุขภาพเจ้าของนำก็เป็นโรคไซนัสนี่แหละค่ะโรคภูมิแพ้อย่างแห้งวันต่อไปสำหรับน้องบาส
อ่ะสุดท้าย แบบเสียดายโอกาสบ่ในการที่มา ออกจากคำผุนร่วมมิตร
นั่นล่ะค่ะน้องบาสก็ได้ตอบแล้วว่าบ่ได้เสียดายโอกาสเพราะว่าได้ทำหน้าที่ตรงนั้นอย่างสมบูรณ์แบบแล้วแล้วก็
อืม
ทำดีที่สุดแล้วแล้วก็ยะตอนขณะที่ลงนี่ก็ลงแบบสวยงาม
ค่ะไม่มีอะไรติดขัดเนาะ
ค่ะ บ่มีอีหยังติดค้างคาใจระหว่าง
อืม
หัวหน้าวงกับน้องบาสพอลุงเพิ่นก็ซ้ำพอเพิ่นผู้หนึงนี่ล่ะเพิ่นอยู่นำกันเลี้ยงมาแต่น้อยๆซะซ้ำธุรกิจครอบครัวเถอะค่ะพี่น้องเพิ่นก็ได้คือปรึกษาหารือกันแล้วว่าสิวางแนวทางไปแบบใดแล้วอันเถาะสาวคำพ้อยเคลียร์ชัดบ่ค่ะพี่น้อง FC ทุกคนเพิ่นอันมี
เลี้ยงมาแต่น้อยเพิ่นว่า แม่นค่ะ อืม เคลียร์ชัดเนาะ
FC เฮากับเขามาถามค่ะว่า คือบ่เฮ็ดข่าวน้องบาสแน่
อืม
นี่แหละค่ะก็เลยมาเฮ็ด ให้มาชี้แจงให้ฟังนี่แหละค่ะพี่น้องว่าเป็นแบบนี้เด้อค่ะเป็นที่สาเหตุที่ลงบ่ได้ผิดกันกับหัวหน้าวงบ่ได้ผิดกันกับไผค่ะพี่น้อง
ถ้าเบิ่งฤดูกาลหน้าเนาะว่านางเอกสาวคนใหม่สิเป็นผู้ใด
ของ คำผุนรวมมิตรเนาะค่ะนี่ล่ะ
เฮาต้องท่าลุ้นท่าเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ
นี่แหละค่ะพี่น้องมันเป็นช่วงเดือนอะไรล่ะเปิดฤดูกาลต้องหลังกรกฎาไปพุ่นเด้เนาะ
อืมบ่แม่น2
กรก
3 4เดือนพุ่นบ่ซ้อมเนาะ
เออซ้อมซ้อมอีกค่ะพี่น้อง
ค่ะ
รอติดตามตามรอเบิงรอชมค่ะพี่น้อง
ว่าคนรุ่นหลังจะเป็นใครเนาะนางเอกสาวคนสวย
ค่ะ ค่ะสำหรับผู้ใดที่ฮักโตน้องบาสปัทมนันท์มีการมีงานนี่ยังกับติดต่อสอบถามจ้างเราได้เด้อค่ะ
อืม
ค่ะ เรายินดีไปทุกงาน
ไปทุกงานเพิ่นบอก
ค่ะ เอาละค่ะ
นี่แหละเฮาก็ เป็นจั่งใดล่ะค่ะติดตามนี่แหละติดตาม support พี่บาสเหมือนเดิมบ่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดเป็นจั่งใดกันนี่แหละค่ะเฮาสองสาวเนาะก็สิติดตามตลอดเลยค่ะติดตาม
ค่ะ ติดตามเหตุข่าวออกให้พี่ให้น้องฟังหลายคนอยู่ค่ะ มี FC พี่น้องหลายคนที่ต้องการความเคลื่อนไหว
อืม
อยากรู้ความเคลื่อนไหวของน้องบาสปัทมนันท์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับมื้อนี้เนาะยายเฮาก็มีข่าวนี่แหละค่ะจบกันด้วยดีไม่มีอะไรติดค้างคาใจกันลงด้วยดีค่ะ
ค่ะ เคลียร์ เคลียร์ทุกประเด็นค่ะพี่น้อง
ค่ะสำหรับมื้อนี้เฮาไปก่อนค่ะ